สวัสดีครับน้องๆทุกคนที่เข้ามาชมช่อง YouTube Aเติ้ลศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเล่นลาโต้นะครับลาโต้ลาโต้เบื้องต้นนะครับเป็นของเล่นมาใหม่นะครับตอนนี้กำลังฮิตติดเทรนด์เป็นกระแสใน TikTok กันเลยครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับ ซื้อมาราคาห้าสิบบาทนี่ครับ ห้าสิบบาทครับตัวนี้ห้าสิบบาทครับนี่จะเป็นแบบนี้ครับนี่ครับห้าสิบบาทนะครับ ซื้อมาจากสารคามนะครับเสริมไทยคอมเพล็กซ์ครับลาโต้ ช่างเติ้ลซื้อมาครับตัวนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมามาเล่นให้ดูนะครับมา เราจะมาเล่นให้ดูนะครับว่าห้าสิบบาทเล่นดีไหมนะครับดูนะครับน้องๆที่เข้ามาชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับนี่ครับดูนะครับห้าสิบบาทครับตัวนี้ห้าสิบบาทนะครับ ซื้อมาวันนี้นะครับนี่พี่เติ้ลซื้อมาห้าสิบบาทครับ เดี๋ยวเรามาทดลองเล่นดูนะครับมันจะมีไฟนะครับแต่เดี๋ยวทีนี้เราเล่นไปเล่นมาไฟดับ
มันแตกแล้ว
ไฟพังไฟแตกนะครับมาดูนะครับ ทีแรกๆนะครับทีแรกน้องๆเอามานะครับ ทีแรกน้องๆมาถึงนะครับให้จัดจัดระเบียบอย่างนี้ให้มันตรงๆกันอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ขยับขยมขยมแบบนี้นะครับขยมขยมขยมนะครับนะครับพอมันออกอย่างนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับเราต้องมีสมาธินะครับ ทำสมาธิดีๆนะครับอย่างนี้อย่างนี้นะครับเราก็เริ่ม นี่นะครับ แบบนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอีกรอบนะครับ
ฉันเฮ็ดได้หลายกว่านี้
นี่นะครับดูนะครับ
ง่ายๆนะ
ดูนะครับ ทีแรกเราก็
ให้ขยับขึ้น
ทีทีทีนี้ทีนี้ก่อนแบบนี้ก่อนนะครับแต่ว่าเรานี่นี่นี่ นี่นะครับดูนะครับ เราจะหาจังหวะก่อนนะครับดูดูนะครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับให้มันได้ที่แบบนี้นะครับแล้วก็ให้มันถ่างกว้างๆนะครับถ่างออกนะครับ ปุ๊บ
ฉันเฮ็ดได้
ครับอ่ะ ดูครับดูครับ
หนึ่งมันบ่ตรงกันมันเฮ็ดบ่
เล่นง่ายครับ
บ่แม่นบ่แม่นแต่ขอใหม่ขอใหม่
นี่ครับ ครับดูครับ กำลังมาแรงครับกำลังมาแรงครับตัวนี้ดูครับเราต้องมีสมาธินะครับเล่นไปเรื่อยครับเล่นไปเรื่อยนะครับ
งงละ
มันจะมีไฟนะครับแต่ก่อนนะครับห้าสิบบาท
มันพังแล้ว คันบ่มีไฟสี่สิบบาท
โอ้นะครับนี่ครับ นี่ครับดูครับ น้องๆที่เข้ามาดูนะครับดูนะครับ นะครับอย่างนี้ครับ ปักปักปักอย่างนี้เราต้องฝึกแบบนี้ก่อนนะครับ เริ่มต้นเราต้องทำแบบนี้ก่อนทำให้มันถ่างก่อนนะครับ พยายามเล่นเล่นแบบนี้ก่อนนะครับเล่นแนวตรงแบบนี้ให้มันถ่างถ่างแบบนี้ก่อนนะครับหาจังหวะแบบนี้ให้ได้ก่อนนะครับทำไปเรื่อยครับทำไปเรื่อยเล่นไปเรื่อยครับอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับ เล่นไปเรื่อยเดี๋ยวเดี๋ยวพอเราพอเราชำนาญขึ้นมาเดี๋ยวมันก็จะมีจังหวะนะครับมาอย่างนี้อย่างนี้ทางออกแล้วมันอย่างนี้นะครับ เราก็สะบัดลงอย่างนี้ครับดูครับ นะครับอย่างนี้นะครับ เริ่มต้นเราก็ต้องหาจังหวะแบบนี้ก่อนนะครับนี่ครับอย่างนี้ครับ ให้เป็นแบบนี้นี่นะครับดูนะครับ ปั๊บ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 นี่ครับอย่างนี้ครับ แบบนี้เลยครับ เนี่ยครับ ห้าสิบบาทครับ lato lato นะครับนี่ครับมาใหม่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูเรามาดูวิธีวิธีแก้ไขไอ เวลาเวลาที่มันมันไม่ตรงกันนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นเชือกแบบนี้นะครับเป็นบ่วงแบบนี้ ดึงออกเลยครับ นี่เอาออกมาเลยนะครับนี่ ทำแบบนี้นะครับดูครับ นะครับ ออกมามันจะเป็นแบบนี้ครับ รูปแบบนี้ครับนี่ นี่นะ ทีนี้เวลาเอาเข้านะครับ เนี่ยเราก็ให้มันตรงๆนะครับ ทำแบบนี้ครับ ปั๊บเข้าไปในรูตรงนี้นะครับเอาเข้าไปในรู เข้าไปในรูแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับดูดูนะครับนี่มันจะตรงกันนะครับนี่ตรงแบบนี้นะครับแล้วเราก็นี่ครับ นะครับทำเป็นบ่วงนะครับจับตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็สอดเข้าไป ทำเป็นบ่วงแบบนี้ครับเข้าไปแล้วก็ดึงสองลูกนี้ออกมา ตรงๆนะครับ ครับทีนี้ เราก็ ปั๊บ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 อย่างนี้ครับ
ทางกว้าง
เล่นแบบนี้นะครับให้มันถ่างออกนะครับ พยายามเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับพยายามทำแบบนี้ครับพยายามทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยครับทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปทำไปแล้วเราก็จะ หาจุดที่แบบว่ามันจะเหวี่ยงได้ดีนะครับนี่ครับทำแบบนี้ไปเรื่อยนะครับ อย่าอย่าอย่าให้มันเอียงข้างอย่างนี้มันจะต้องให้มันอยู่อย่างข้างหน้าแบบนี้ครับ อยู่ข้างหน้าแบบนี้แล้วก็
อุ้ย บอกเขานะว่ามันจะปาดมือเจ้าของ
มันจะมาโดนตรงนี้นะครับลูกลูกไอ้นี่นะครับเวลานั้นมันจะมาโดนมันจะเจ็บมากนะครับ ไอ้เครื่องเล่นแบบนี้เนี่ยนี่
เจ็บมากเลยล่ะ
จะไปโดนข้อมือนะครับ เจ็บเจ็บมากนะครับ ดูครับ นี่ครับ เริ่มเล่นใหม่หัดเล่นใหม่ก็เล่นไปอย่างนี้ครับ ไปเรื่อยครับ นี่ครับ อย่างนี้นะครับอย่างนี้ครับอันนี้ห้าสิบบาทครับ ห้าสิบบาทมีไฟสี่สิบบาทไม่มีไฟ ปั๊บอย่างเงี้ยครับเล่นไปอย่างเงี้ยครับเล่นไปเรื่อยอย่างเงี้ยครับนี่ทำอย่างนี้ไปเรื่อยครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยพอมีจังหวะแล้วเราก็ส่งให้มันเหวี่ยงอย่างนี้นะครับเร็วๆเลยป๊อกป๊อกป๊อกอย่างนี้นะครับนะครับ นะครับห้าสิบบาทนะครับ น้องๆที่เข้ามาชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่เติ้ลด้วยนะครับ
ครับ
คลิปนี้ขอยุติไว้นะครับ
ครับ
ห้าสิบบาทครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ